ตอนนี้นะคะไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาค่ะ ไปซื้อกับข้าวนะคะ พวกผักพวกเนื้อหมูหมากาไก่ค่ะ ตอนนี้ได้เวลาขับรถกลับค่ะ ซื้อแตงโมลูกใหญ่ๆมาด้วยหนึ่งลูกค่ะ แล้วเอาไปไว้หลังรถนะคะ เวลาเลี้ยวรถมันก็กลิ้งไปกลิ้งมา <laughs> กลุกกลักกลุกกลัก <laughs> โอ้ยกว่าจะถึงบ้าน แตงโมช้ำพอดี ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้กะว่าจะทำผัดไก่เม็ดม่วงให้สามีทานนะคะ ก็อันนี้ประมาณจะ4 โมงเย็นแล้วนะคะเนี่ย อากาศมืดครึ้มมากเลยค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวัน ทั้งวันเลยนะคะ อันนี้เลี้ยวเข้าซอยในบ้านแล้วค่ะ ใช้ชีวิตที่นี่ก็มีความสุขดีนะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่อวดเงินอวดทองกันแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เขาอวดความสุข